ไปเรื่องของ Microsoft กันบ้าง คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีแต่
Microsoft ค่ะ
Mark Zuckerberg เท่านั้นที่จะประกาศเรื่องของ Facebook กลายเป็น Metaverse แต่ Microsoft เตรียมเข้าสู่
ค่ะ
Metaverse ด้วย โดยการเคลมนะว่าคุณจะเข้าไปได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม
ค่ะ ใช
Nike
่
เองเจ้าของรองเท้าแบรนด์ดัง
ค่ะ
เตรียมจะเข้าสู่ Metaverse ด้วย ประกาศรับสมัครนักออกแบบวัสดุเสมือนจริงครับ
ใช่ ค่ะ
อ้าว เป็นยังไงน้องดาวเชิญ
อืม คือต้องบอกนะคะว่าตั้งแต่ที่ Facebook เนี่ยเขามีการเปลี่ยนชื่อบริษัทหลายบริษัทเขาก็มีการเดินหน้าในเรื่องนี้เหมือนกัน Microsoft ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของสหรัฐก็มีการประกาศว่าบริษัทเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่วงการ Metaverse ผ่านการอัปเดต Teams นะคะ บริการเกม Xbox พร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะที่ชื่อว่า Dynamics สามหกห้า Connected Spaces นะคะ โดยที่จะเตรียมแสดงตัวอย่างครั้งแรกในเดือนธันวาคมนี้ จะช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะรวม Metaverse และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ากับธุรกิจของเขาได้ Microsoft เขาก็ยังได้มีการนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ สาม ดี นะคะ ทรี ดี อวตาร เป็นอวตารแบบ สาม มิติเลยนะคะ สำหรับใช้ในการประชุมผ่านแอปพลิเคชัน Microsoft Teams อวตารแบบ สาม มิตินี้นะคะ ของ Microsoft จะถูกเรียกอย่างเป็นทางการว่า Maze of Team เพื่อขับเคลื่อนประสบการณ์ วี อาร์ แล้วก็ เอ อาร์ แล้วก็อย่างที่เขาเคลมบอกนะคะว่าสามารถใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้เลยตั้งแต่สมาร์ทโฟน ชุด ชุดอุปกรณ์ วี อาร์ หรือว่า HoloLens นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ก็ได้อ่ะมุมมองของ Microsoft ก็ดูเหมือนว่าทิศทางการพัฒนาโลกของ Metaverse เนี่ยจะเน้นไปที่การประชุมส่วนใหญ่ โดยมีความพยายามที่จะทำให้การประชุมมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านอวตารสามมิติ ให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการประชุม ผ่านการจำลองการประชุมภายใต้ออฟฟิศเสมือนจริงค่ะพี่หนุ่ย
นอกเหนือจาก Mesh for Teams นะครับ ซึ่งเป็นบริการใหม่นี้ Microsoft ก็มีแนวคิดจะขยายโลก Metaverse ไปยังเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox อีกด้วยนะครับ Microsoft มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนให้เกมชื่อดังอย่าง Minecraft นี่ ลูกสาวผมเล่นอยู่
ค่ะ
Halo นะ
อืม
ขออภัย
ค่ะ
Halo Halo นะ HoloLens ใช่ไหม
ค่ะ
อันนั้นคือแว่น แต่อันเนี้ยชื่อ Halo แล้วก็ Flight Sim หรือ
ค่ะ
Microsoft Flight Simulator โอ้ ดีเหมือนกัน พี่จ่ายลิขสิทธิ์ไป สี่พัน กว่าบาท เล่นยังไม่ค่อยคุ้ม เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเกม
ค่ะ <chuckles>
ทรี ดี อยู่แล้ว แต่อยากให้คนดูมุมมองที่เห็นเนี่ยเป็น สาม มิติเต็มรูปแบบแบบ Metaverse ด้วย โดยเฉพาะเกม Flight Sim เนี่ยนะฮะ เอาเป็นว่าการพัฒนาให้คนมาเปิดประสบการณ์การขึ้นเครื่องบินขับเครื่องบิน เห็นสภาพแวดล้อมสภาพอากาศต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับการเป็นนักบินจริงๆเลย โอ้โห
อืม
นี่ผมนึกถึงหลายสิบปีก่อนนะ ยี่สิบปีที่แล้ว
ค่ะ
Flight Simulator กำเนิดเกิดขึ้นเนี่ย อ่า คนหลาย ๆ คนที่เขาจริงจังกับมันน่ะ เขาชอบขับเครื่องบินน่ะ เขาจะต้องทำ Cockpit นะ เป็นอุปกรณ์ เป็นเก้าอี้ เป็นเบาะ เป็นปุ่ม เป็นคันโยกที่เหมือนเอามาจำลองความรู้สึกใกล้เคียง
อืม
แต่ต่อไปนี้ไม่ต้องแล้วครับ คุณอาจจะ
ค่ะ
ได้ความรู้สึกแบบ แบบนั้นได้เลย Satya Nadella ว่ายังไง ซี อี โอ Microsoft สัญชาติอินเดียนะครับ ให้สัมภาษณ์ในส่วนของ Microsoft ขออภัยเชื้อสายนะ เป็นสัญชาติอเมริกัน แต่เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเราเคยมีสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
Metaverse มาก่อนแล้ว แหม อันนี้ขิงมากนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นระบบของ Microsoft Teams ใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
การประชุมเนี่ยนะ หรือจะเป็น HoloLens เราทำมานานแล้วนะ แล้วก็มีคำนิยามที่เราพูดไปแล้วว่า Metaverse เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถฝังการประมวลผลลงในโลกแห่งความเป็นจริงได้ แล้วก็ฝังโลกแห่งความเป็นจริงไว้ในการประมวลผลได้อีกเดียวกัน โอ้โห แปลอะไรเนี่ย นำเสนอตัวตนที่แท้จริงสู่พื้นที่ดิจิทัล สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถนำความเป็นมนุษย์ของเราไปกับเราได้ในโลกเสมือน อ่า
อื
นี่นี่นี่
ม
น่าสนใจนะ คืออธิบายง่ายๆ
ค่ะ
HoloLens เนี่ยมันเป็นแว่น วี อาร์ หรือ Mixed Reality สำหรับการทำงาน
อืม
มาสักระยะแล้ว ส่วน Microsoft Teams ก็ประชุมกันมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นพอมาทำล่าสุดนี้ Mesh for Microsoft Teams อันนี้ก็เป็นมุมมองที่เนี่ย Accenture อันนี้คือบริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน Digital Transformation นะ หรือแม้กระทั่งการทำงานในองค์กรเนี่ย
ค่ะ
การประชุมเนี่ย แทนที่คุณจะใช้หน้าสด คุณใช้อวตารได้นะ บางทีคุณไม่พร้อมไง
อืม
บางทีหน้าสดอย่างนี้
ค่ะ <chuckles>
ไม่อยากออกกล้องอย่างนี้ หลายที่ไปปิดการประชุม ผมบอกเลยนะว่า การประชุมที่ได้ผลคุณต้องเปิดกล้องปิดไมค์ ใครอยากพูดยกมือ พอไปปิดกล้องกันเป็น
อืม
เป็น เป็นพืชเนี่ย คนพูดนี่เขาขาดแรงจูงใจนะ
ค่ะ
เขาไม่เห็นหน้าใครเลย ถ้าหน้าคุณไม่พร้อมจริงๆคุณมาใช้หน้าอย่างนี้
อืม
เอาอวตารใส่เข้าไป นี่ อย่างน้อยเพื่อนร่วมประชุมก็ได้เห็นตัวตนคุณน่ะ เป็นกราฟิกก็ยังดีอ่ะ นี่